ถ้าคุณไม่ทักเขาไปก่อนบ้างนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือเขาจะแบบหายไปเลยเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิทวิทนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเอง แม่ขาแล้วแบบคนนั้นคือใคร ไม่รู้ไปตั้งเอง ไปตั้งสถานะเองว่าคนนั้นคือใครเธอ ฉันไม่รู้เหมือนกันบอกสถานะฉันด้วยนะว่า เธออยู่ในสถานะอะไรกัน แต่ว่า ขออย่างเดียวนะเธอ อย่าเป็นคนที่บล็อกกัน นะจ๊ะ หรือเขามีคนอื่นไปแล้วแบบไม่เอาไม่เอานะ ไม่ใช่ช่องฉันนะอ่ะมาดูกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยู่ในกรณีปกติจะตรง 20% นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรง 80% ไปเลย คนเกิดอยู่ในวันพุธเธอ 10 20 30 คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ มีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลข3 คนเกิดวันศุกร์เธอ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลข5นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ คนเกิดพิจิกเธอแล้วไง คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกค่ะ ลงท้ายด้วยเลข4นะคะเอาอีก ลงท้ายด้วยเลข10 20 30 เมษสิงห์ธนูค่ะ ลงท้ายด้วยเลข2นะจ๊ะพฤษภกันมังกรนะจ๊ะหากใช่ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครมีวันเกิดก็ยินดีด้วยนะเธออ่ะเดี๋ยวฉันจะดูให้นะว่า ถ้า ผมเข้าปาก <laughs> ถ้าคุณนะคะ ไม่ทักไปหาเขาว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือเขาจะทักมาหาคุณไหมหรือว่าจะปล่อยเบอร์ ลืมบอกไป กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์นะคะ ที่เป็นรูปตัว M จะสามารถดูดวงส่วนตัวกับฉันได้นะ ปกติรอ1วันค่ะ แบบด่วนรอ1ชั่วโมงเท่านั้นไหนดูซิว่าได้อะไร1 2 3 4 5โอเค ฉันจะถนัดอ่าน5ใบมากที่สุดจริงๆ3ใบก็อ่านได้แหละ แต่ว่ารู้สึกว่า5ใบมันจะละเอียดกว่านะคะ Tree of Life ไหนดูซิ ได้ Ten of Cups เธอ ได้ Knight of Swords นะจ๊ะ ได้Four of Wands ค่ะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Wands เธอ ถ้าถามว่าเขาจะมีการแบบทักมาไหม ฉันว่าทักแน่ๆแหละ ทักเลย เพราะว่าตัวเธอเป็นเหมือนคนในครอบครัวเขาแหละ เขารู้สึกผูกพันกับเธอมากๆนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องทักมาหาเธอจ้ะ ถามว่าเร็วสุดเมื่อไหร่ เร็วสุดคือประมาณ12วันค่ะ ช้าสุดก็คือ4สัปดาห์นะคะ ยังไงเขาก็ทักมาหาเธอ นับจากไหนแม่ นับจากวันนี้เธอ วันที่เธอมาดูคลิปนี้นะจ๊ะนะ ไม่ใช่นับจากวันที่เขาหายไปนะเธอ นับจากวันนี้นะอ่ะตัวเขาเองนะคะ มีความรู้สึกว่าเธอเนี่ยพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเขาเท่าไหร่นะคะ การทักทายของเขาอะที่กลับมาเนี่ยอาจจะทักมาแบบแย่ๆป่วนๆปั่นๆเธอ ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีอะไรมากมาย แต่ทำให้เธอรู้สึกโล่งใจว่าอย่างน้อยก็ยังติดต่อกันได้เธอ เดี๋ยวไปต่อข้อ2เลยว่า เขารู้สึกยังไงกับเธอบ้าง ตอนนี้วินาทีนี้นะจ๊ะ ใครนะเธอที่แบบอยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่วิทวิทนะคะ สามารถที่จะเรียนได้เธอ ก็กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอ แบบสดนะจ๊ะ แม่แถมไพ่ยิปซีไปให้นะคะ แล้วก็ แถมการตลาดปั้นช่องไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่ถามว่าเรียนยังไงแม่ video call โทรคุยกัน 10 ครั้งนะ ครั้งละ 1 ชั่วโมง ส่วนใครที่จะเรียนแบบแห้งเธอเรียนได้ทันทีเธอไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น ไม่ต้องรอเหมือนแบบสดนะจ๊ะ อยู่ที่ 2 ใบเทาค่ะ มีโปรดาวย้าย 16 ใบแดงกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอ อ่ะ มาดูกัน ดูซิ วิเธอ Devil หึงหวงค่ะ มีความหึงหวงนะจ๊ะ ต่อมา2จิต2ใจกลัวว่าเธอจะหายไปกับคนอื่นนะเนี่ย มีความหึงหวงจริงๆ เจ็บปวดหัวใจทุกครั้งนะคะ ทั้งๆที่เขาหายไปจากเธอเอง แล้วก็เป็นประสาทเอง หายเองเป็นประสาทเองนักเลงพอนะจ๊ะ แล้วก็มีการไปปรึกษาเพื่อนด้วยเธอ แล้วเพื่อนก็บอกว่า เพื่อนบอกเขาว่าอะไร เพื่อนบอกว่ามึงซวยแล้ว เพราะว่าเขาไปมีคนอื่น <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะนะ ถามว่าเขาชอบคุณไหมชอบรักหลง แล้วก็มีความคิดถึงมากๆ แค่ติดที่อีโก้นะจ๊ะ แล้วก็ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็ปั่นมาเรียบร้อยแล้ว ยังไงกลับมาแน่นอนค่ะ กลับมาด้วยความหึงหวงด้วย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปมีคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนเขาว่ามาปั่นเขาแล้วค่ะ ว่าเธอมีคนอื่น ก็รอดูนะจ๊ะ เขาจะกลับมาด้วยความโกรธเกรี้ยวเธอนะจ๊ะ อ่ะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ
คนเก่าคนนั้นของคุณยังมีคุณอยู่ในใจหรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่witchwishนะจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เนาะ ส่วนใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ตรงแค่ 20% ค่ะ ใครอยากตรง 80% จะต้องมีวันเกิดดังต่อไปนี้ แล้วก็ราศีนะคะที่ตรงกับที่แม่บอกเนาะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 10 20 30 นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ลงท้ายด้วยเลข 4 นะคะพฤษภกันมังกร ลงท้ายด้วยเลข 6 นะคะ คนเกิดมิถุนนะจ๊ะ หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ อยากจะเรียนกับแม่นะคะ สามารถลงเรียนได้เธอมีแบบสดกับแบบแห้งเธออ่านไพ่ยิปซีน่ะ แบบสดนะจ๊ะ ก็จะให้ไพ่ยิปซีไป1สำรับนะคะ เป็นไพ่แท้นะจ๊ะ แล้วก็ วิดีโอคอลโทรคุยกันนะคะ 10 ครั้งครั้งละ1ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกแม่สอนปั้นช่องไปด้วยแล้วกันนะ ส่วนใครที่จะเรียนแบบแห้งนะคะ เรียนได้ทันทีไม่ต้องรออะไรนะคะ อยู่ที่2ใบเทานะคะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอ มีโปรดาวย้าย 16 ใบแดงด้วยนะคะสำหรับแบบแห้งน่ะ Nine of Swords นะจ๊ะ Nine of Pentacles ค่ะ Queen of Swords นะคะ The Fool แล้วก็ Page of Wands นะ ถ้าถามว่าเขานะคะยังมีคุณอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ คนเก่าของคุณเนี่ย คนเก่าของคุณยังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะ ทุกครั้งที่คิดถึงคุณเขาจะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเลยทีเดียว แต่เขารู้สึกว่าคุณอาจจะตัดใจจากเขาไปแล้ว หรือว่าไม่ได้สนใจเขาแล้ว เหมือนตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ เขาน่าจะกลับมาช้าไปนะ เขาคิดจะกลับมาหาคุณจริงๆนะเนี่ยแต่เขารู้สึกว่ากลับมาคุณคงจะไม่ได้เปิดช่องทางหรือว่าทำให้เขาไม่สามารถสานสัมพันธ์กับคุณต่อได้อะเขามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เหมือนคุณแบบคุณหมดสิ้นความรู้สึกกับเขาไปแล้วอะเขาก็เลยจะ พยายามกลับมานะคะเร็วสุดก็น่าจะเป็นช่วงเมษาเธอประมาณปลายเดือนนะ เป็นการทักทายมาตามปกติหรือว่าทักทายอะไรแบบแปลกๆมาด้วยความเป็นห่วงอะเธอเนาะ ถ้าเธออยากคุยกับเขาต่อสามารถที่จะคุยได้นะจ๊ะ แต่การคุยครั้งเนี้ยเธออย่าไปแรงใส่เขา เพราะว่าถ้าแรงปุ๊บกระเจิงจ้ะ กระเจิงหายไปเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ดูสิเป็นอย่างไร อ่ะ เด็กเหรียญเธอ ต่อมาควีนเหรียญเธอ อุ๊ย เธอเขาเห็นว่าเธอรวยขึ้นนะเนี่ย รวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นเยอะมากๆเลย อ่ะ 10 เหรียญด้วยอีกต่างหาก ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ ดูมีความสุขอุดมสมบูรณ์เธอ สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์หรือว่าหล่อเซ็กซี่นะคะ นะ แบบเกินต้านมากๆเลย เขาก็เลยคิดถึงเธอมากๆนะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบบทำยังไงให้เธอกลับมา เพราะว่าเธอดูไปไกลแล้วอะ เธอดูไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้น เธอบางคนอาจจะมีเขาติดอยู่ในใจนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากจะให้เขากลับมาเพื่อสานสัมพันธ์ แค่อยากจะกลับมาเพื่อถามดูว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่เธอคิดหรือเปล่า แต่ตัวเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์นะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะจ๊ะ ใครชอบคำทำนายของแม่นะคะ พิมพ์คำว่า witchwish นะ